ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาอยู่ที่ The Exclusive วงแหวนรามอินทราอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่นี่ครั้งเดียวไม่พอแน่นอน เขามีบ้านให้คุณเลือกหลายแบบหลายขนาดเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่น แนะนำทำเลที่ตั้งก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวโครงการจะอยู่ริมถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ ในช่วงระหว่างถนนรามอินทราแล้วก็ทางด่วนจตุโชติเพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกใช้โครงข่ายคมนาคมโดยรอบได้อย่างสะดวกสบาย แต่ที่แนะนำก็คือใช้ถนนรามอินทรานะคะ มาเลี้ยวเข้าตรงถนนคูบอนกิโล 8 หลังจากนั้นก็สามารถตรงเข้ามาถึงหน้าโครงการได้อย่างสะดวกสบาย และในอนาคตโครงการเขาก็จะมีรถรับส่งจากโครงการไปที่ปากทางคูบอนซึ่งก็สามารถต่อรถโดยสารสาธารณะ แล้วก็ใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่กำลังจะก่อสร้างในอนาคตได้อย่างสะดวกด้วย ส่วนในวันว่างเสาร์อาทิตย์นะคะ อยากเดินช้อปปิ้งเย็นๆ ห้างสรรพสินค้าใหญ่อย่างแฟชั่นไอแลนด์อยู่ตรงแยกวงแหวนตรงนี้นี่เอง โรงพยาบาลโรงเรียนที่ได้มาตรฐานชั้นนำก็อยู่ในบริเวณนี้ทั้งนั้นเลย เรียกว่าใช้ชีวิตกันได้อย่างสะดวกสบายทุกๆ รุ่นอายุค่ะ เข้าไปดูบ้านกันดีกว่า The Exclusive วงแหวนรามอินทรานะคะ เขามีพื้นที่ส่วนกลางเอาไว้ให้ได้มาตรฐานโครงการชั้นดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ fitness room สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น การรักษาความปลอดภัยมีทั้งรปภ. มีทั้งกล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกโครงการก็สะดวกสบายด้วยคีย์การ์ด Access และอย่างที่บอกค่ะว่าที่นี่มีแบบบ้านให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่ทาวน์โฮม 2 ชั้น ทาวน์โฮม 3 ชั้น มาจนถึงบ้านแฝด 2 ชั้นที่เราจะได้ชมกันในวันนี้ แล้วก็เป็นบ้านแฝดที่เขาออกแบบให้ไม่มีผนังบ้านด้านใดเลยที่ติดกับบ้านข้างๆ แล้วก็จะมีบริเวณบ้านให้เราได้จัดสวนปลูกต้นไม้ได้อย่างเต็มที่ด้วย เพราะว่าขนาดที่ดินจะเริ่มตั้งแต่ 38.6 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็คือ 165 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน นี่คือฟังก์ชันของบ้านเดี่ยวยังไงอย่างนั้นเลย เข้าไปดูกันดีกว่า สิ่งที่หลายๆ คนชอบนะคะสำหรับที่ The Exclusive วงแหวนรามอินทราก็คือเรื่องของระบบงานก่อสร้างค่ะ ที่นี่ก่ออิฐฉาบปูน และผนังก็ใช้อิฐมอญซึ่งมีคุณสมบัติไม่อมความร้อน อากาศภายในบ้านเราก็จะเย็นเร็วขึ้น เวลาใช้เครื่องปรับอากาศ ก็ใช้พลังงานสำหรับทำความเย็นน้อยลง เอาละค่ะมาดู layout ของบ้านหลังนี้จะเห็นว่าแบ่งเป็น 2 ส่วนชัดเจนค่ะ ตรงนี้บริเวณนี้ก็คือพื้นที่ที่เป็น Open Space เห็นไหมคะ จากประตูด้านหน้า มาที่ส่วนรับแขก แล้วก็จะต่อเนื่องกับโต๊ะทานอาหารที่อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนด้านในลึกสุดก็คือห้องครัวค่ะ ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำครัวแบบ cooking จริงจังแล้วเราก็ตรงนี้ก็ใส่บานสไลด์ปิดซะ ก็เป็นครัวปิดที่สามารถทำอาหารได้อย่างสะดวกสบาย ส่วนด้านหลังก็ยังมีพื้นที่ลานซักล้างได้มาตรฐานค่ะ นี่ แล้วก็ห้องนี้ห้องน้ำชั้นล่างเข้ามาดูค่ะ ขนาดของห้องน้ำใช้งานได้ครบไม่ว่าจะเป็นส่วนแห้งส่วนเปียกสำหรับอาบน้ำใส่กระจก temper เข้าไปปุ๊บก็เป็นห้องอาบน้ำได้อย่างสะดวกสบาย ไล่มาเลยค่ะ ใต้บันไดห้องเก็บของ นี่คือห้องนอนที่ 4 ค่ะ เป็นห้องนอนที่ 4 ที่ขนาดใหญ่ด้วย ดูเลยค่ะ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็มีความสุข ขึ้นมาบนชั้น 2 ค่ะ ฟังก์ชันของข้างบนนี้บ้านเดี่ยวเป๊ะเลย 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำ Master Bedroom เป็น Master Bedroom ที่สวยมากค่ะ โดยเฉพาะ ผนังตรงนี้ เป็นผนังกระจกเขียวตัดแสงทั้งบานเลยก็ว่าได้ ด้านนี้มีพื้นที่เหลือ สามารถ built-in แบบนี้ได้เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้า แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าด้านนี้ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือ อันนี้โครงการเขาตกแต่งให้ดูนะคะ ว่าสามารถกั้นเป็นห้องแบบนี้เลย นี่เปิดออกไปที่ระเบียงได้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งยังไม่หมดสำหรับห้องนี้ ห้องน้ำส่วนตัวใน Master Bedroom ใช้งานได้สะดวกสบาย เพราะว่าพื้นที่กว้าง แยกส่วนแห้งและก็ส่วนเปียกได้ชัดเจน The Exclusive วงแหวนรามอินทราเขาอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพดีมากค่ะ ตัวโครงการนี้เองก็มีมาตรฐานทั้งในเรื่องของการก่อสร้าง แล้วก็ Facility ต่างๆ มีครบถ้วนเลยทีเดียว ตัวบ้านก็มีให้เลือกหลายแบบหลายขนาด ตั้งแต่ทาวน์โฮม 2 ชั้น ทาวน์โฮม 3 ชั้น และตอนนี้คลับเฮาส์สระว่ายน้ำบ้านตัวอย่างบ้านจริง บ้านมาตรฐาน มีให้ดูครบทุกอย่าง ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วชอบก็เข้ามาดูโครงการจริงได้เลยค่ะ The Exclusive วงแหวนรามอินทรา ยินดีเปิดต้อนรับทุกวันไม่มีวันหยุด ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ